เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
คุณผู้ชมค่ะไปที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ค่ะเรื่องราวของงู
ค่ะ อืม
คุณได้ดูแม่เบี้ยไหม
ด
นะคะเรื่องนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเรตติ้งดีมากคุณผู้ชมงูค่ะคุณขาเมื่อวานนี้คุณมาถึงบ้านนางเอกสาวนะคะแม่ขลาในเรื่องใช่ไหมแต่เมื่อวานค่ะสาวนาวค่ะงูเลื้อยเข้ามาในบ้านของสาวนาว
ู ค่ะ อืม ค่ะ งูจริงๆไม่ใช่ CG ไม่ใช่ส
งูจริงค่ะคุณค่ะ ไม่ใช่ CG
ค่ะ
เลื้อยเลยนะคะอยู่สนามหญ้าเลยเลื้อยแบบนอนตัวใหญ่มากดิฉันตกใจคือสาวนาวเนี่ยได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปเลยนะคุณเนี่ย
อุ้ย โอ้โห ค่ะ
แต่ภาพเห็นนะคะแต่ว่าเธอลงเป็นคลิปนะคุณค่ะเป็นงูที่แบบโอ้โหตัวใหญ่มากเลื้อยก็มาทักทายในบ้านจ้ะ
อืม ค่ะ Hello good morning อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ทำเสียงน่ารักขนาดนั้นหรอกนะคะนะคะงานนี้ต้องร้อนถึงแฟนหนุ่มอย่างนิวนะคะนิววงศกรนี่แหละต้องแบบว่ามาดูแล
ค่ะ นี่ ค่ะ
take care นิดนึงโดยสาวนาวเนี่ยได้โพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นภาพที่เป็นคลิปที่งูเนี่ยเลื้อยอยู่แบบที่คนลุกื
อ ม
คนเป็นเลื้อยแบบนี้เลยนะแล้วก็
นี่ เนียนกว่า CG ในแม่เบี้ยอีกนะอันนี้ก็ว่ามันคือของจริง
ของจริง ของจริงอันนี้ของจริงค่ะคุณนะคะโดยนะคะเธอโพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกว่าบอกแล้วใช่ไหมเรื่องจิ้งจกว่าอย่าแกล้งหนูขอบคุณนะคะคุณที่จัดการให้
ค่ะ อืม
เอ๊ะหรือพี่นิวทำอะไรผิดมา
ค่ะ
นิวเจ้าชู้หรือเปล่านิวไม่น่ารักหรือเปล่า
โอ
โยงไป้ที่แฟนว่าแฟนมีความผิดหรือเปล่าคุณมาเตือนหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
อินในเรื่องไม่อินในเรื่องแม่เบี้ยมาหรือเปล่า
ถ้ามองกันในเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ความอุดมสมบูรณ์ของในบ้านเนี่ยน่าจะอุดมสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน
ใช่ของกินน่าจะเยอะพวกจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านของน้องนาวเนี่ยน่าจะเยอะเพราะว่าเรามีโอกาสได้เห็นอะไรรู้ไหมเพราะว่าน้องนิวกับน้องนาวเนี่ยเขาทำสวนกันข้างบ้าน
ค่ะ ใช
ก็น่าจะมีพวกกบพวกเขียดพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารของน้องงูเนี่ยให้เข้ามาเลื้อยแต่เขาบอกว่าถ้างูเข้าบ้านเนี่ยนะถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิต
่ นี่ไง ใช่นะคะโอ้ยแต่ดีนะโอ้แต่มันเข้ากับเรื่องละครที่เขาเล่นเนาะ
ใช่ จริง
นะคุณผู้ชมทีนี้นะคะก็สาวนาวก็ยังไปคอมเมนต์แซวนะคะแฟนหนุ่มอย่างนิวบอกว่าเห็นไหมแกล้งเขาดีนักคุณไปจัดการเลย
ค่ะ อืม นี่ไง
เอาสิ นิวจ๋าตอนนี้จะทำอะไรจะแกล้งอะไรแฟนเนี่ยดูดีๆนะคะ ตอนนี้เขามีคุณคอยดูแล
จริงอันนี้คือเรื่องจริง
มีคุณมา ถึงบ้านเลยนะ
คือจะบอกให้คนที่เล่นละครเรื่องนี้นะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ
คนที่เล่นภาพยนตร์หรือละครเนี่ยของแม่เบี้ยเนี่ย
คนลุกอะ
หลายหลายคนเนี่ยนางเอกโดยเฉพาะนางเอกเนี่ยงูเข้าบ้าน
จริงอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
เหมือนรู้เหมือนรู้เหมือนสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหมือนสื่อสารได้อะไรบางอย่าง เหมือนตอนที่พี่แสงระวีอ่ะรุ่นนู้นเลยอ่ะที่เขาเล่นกับงูคุณผู้ชมเขาบอกว่างูก็เข้าบ้านเขาเหมือนกัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่ะ เห็นไหมล่ะนะ
นี่ไงถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วแหละนะ
ใช
เพราะว่าเขาสามารถสื่อสารกันได้
่ค่ะ ถูกต้องนะคะนำมาฝากกันนะคะ
ค่ะ มาเรื่อง
แต่ว่าพูดอันนี้นึงได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้บ้านเลขที่ <laughs> บ้านเลขที่ของสาว
เดี๋ยวไปสืบมาให้เพราะว่างวดที่แล้วพี่เต๋าสมชายให้โชคไปแล้วตัวเงินตัวทองเข้าบ้านพี่เต๋า
อ่ะเรา โอเคโอเค อ่ะ เออ โห
23/40 เข้าบ้านคนถูกหวยบึ้มเลยค่ะ
เลิศอ่ะเดี๋ยวไปสืบบ้านนิวแล้วกัน
มาเดี๋ยวไปสืบให้เดี๋ยวจะโทรถามน้องนาวให้นะว่า
จ้ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมค่ะ